อยู่กับยายทวด
โรงเรียนบ้านโคพีทุกท่าน
ยายทวดก็ไม่ให้เอามา
สนับสนุนการฝึกซ้อม
กลัวหลานน้อยไม่สบาย
โดย ท่านผอ.
อ๋อมีออมสินค่ะมีไทย
แสวงสุขค่ะ
แล้วก็มีไทยพาด้วย พี่ปัญจพร
ท่านผู้ชมพร้อมรับชมไหมคะ
ของออมของสีชมพูนี่ก็จะเอาไว้แบบว่าสะสมให้ยี่หวาอะไรเงี้ย
พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ นักแสดงพร้อมไหมคะ
สะสมพวก
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดชมเดือนด้วยค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรโปรเจกต์ต่างๆ ได้ได้สองอย่างเลยค่ะ อีกสีแดงมีนางฟ้าคนไหนจะปิดไหมคะ จะได้เจ็ดเทา สวัสดีพี่ยายาด้วยนะคะ ค่ะพี่เพชร วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ขวัญกับยี่หว่านะ ช่วยกันเลี้ยงหลานกัน เลี้ยงหลานออนไลน์ ช่วยค่าเพิดหลานกัน คิดถึงตอนเด็กๆเลยเพลงนี้ <laughs> ลำใช่ไหม ฮะ นั่นเด็กมีแต่แบงค์พัน มีแต่แบงค์พัน ไม่เป็นไรหรอก โอ้ขอบคุณนะจินนี่ รักหลานขนาดนั้น ขอบคุณที่เอ็นดูยี่หวากันนะคะ ไม่อ้อนเลยยี่หวายังง่ายค่ะ ไม่ดื้อ พี่ตะวันสวัสดีค่ะ โอ้ค่ะ พี่ไม่ไม่หักโหมอะพี่ไม่ไหวหักโหมไม่ได้เลย ค่อยเป็นค่อยไป จริงเหรอแม่ขวัญไม่เคยได้ยิน เด็กนักเรียนมาลำ ฟ้อนชมเดือนโอ้ แสดงว่าเคยลำกันใช่ไหม สวัสดีพี่วาสนาค่ะ พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ คุณนาฏศิลป์เดชหวาย ก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็นะ สู้เพื่อลูก สู้เพื่อแพมเพิร์สยี่หวา แม่ยอมทุกอย่างแหละ ให้ลูกแม่ไม่อด แม่ยอมทุกอย่าง